ว่าตอนที่หลวงพ่อไปเชียงใหม่ตอนนี้ค่ะหลวงพ่อไปทำอะไรนะคะ
ไปในพศนั่นเรา
ประมาณปีอะไรอะคะ
สองพันห้าร้อยกว่าห้าร้อยสิบกว่า
สองพันห้าร้อยสิบกว่า
ห้าร้อย ห้าร้อย เท่าไหร่
ตอนนั้นหลวงพ่อก็เป็นท่านมหาแล้วใช่ไหมคะ เป็นมหาตอนนั้นยังอยู่วัดป่าอยู่
อ่า
แล้วเราเราไปเชียงใหม่ขึ้นรถอะไรไปคะ ตอนนั้นมันมีภาพภาพหนึ่งที่เหมือนอยู่ในขบวนรถ
เปลี่ยนดูมัน
ได้ค่ะดูเลยค่ะ
มันบางทีมันลืมรู้ตั้งนานแล้ว มีแต่บุคไอ้ บุคคลเนี่ยจำได้จมูกไหว จมูกสมควรในสมัยก่อนนะเป็นพระครู
อ๋อ
แล้วก็มาเป็นพระครู นี่ก็เทียบไปแล้ว
องค์แรกคือคือหลวงพ่อองค์ที่สองคือ
อ่า จมูกสวายจมูกสมควร แล้วก็เป็นเป็นพระครูเจ้าวาด
เป็นพระเจ้าอาวาส
แล้วก็เสีย เสียแล้ว เอาไปได้ที่จำไม่ได้ <laughs> นานแล้ว
แล้วต้นนั้นไปทำอะไรอะ
ไป หลวงพ่อหลวงพ่อถิ่นวัดป่าพระครู ครู วิสุทธิชาติระพระพระเจ้าคุณเจ้าคุณพระวิสุทธิชาติระ
เจ้าอาวาส
เจ้าวาดวัด วัดป่าลิไล ท่านให้ไป ตาม เพราะไป เกี่ยวกับเรื่อง อะไร เป็นแบบ ดวงจันทร์อะไรประดับ ประดับโบสถ์อะไอ้ประดับไอ้เพดาน
ประดับเพดาน
เพดานศาลา วัดไอ้วัดป่าเลไล ข้างบนข้างบน
ข้างบน ดาว
เป็นเป็นเป็นอ่า
ดาวประดับ ที่ประดับอยู่บนฝ้าเพดานบนเพดาน
เป็นเออเป็น เป็นลายลายดอกเป็นลายดอกจันนะ บนเพดาน วัดป่าเลไล
ดอกจันเพดานวัดป่าเลไล
เพราะ
อ๋อ
อ่า ท่านสั่ง ซื้อไว้ทางเชียงใหม่ ก็ให้คนเพราะก็นานแล้วก็ ก็ให้ไปตาม
ก็คือ ที่อันนี้คือดาวประดับในในโบสถ์หรือว่า
ในศาลา
ในศาลาใหญ่ใช่ไหมคะ
ในศาลา พระนเรศวร
อ๋อ ในศาลาพระนเรศวร งั้นหนูหนูถามหลวงพ่อเลยแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือหลวงพ่อหลวงพระครูสวะพระสมุทรสวัยแล้วก็
อันนี้พระสมควร
หลวงพ่อสมควร
นะหลวงพ่อสมควร
อ่า แล้วภาพนี้ภาพนี้หลวงพ่อน่าจะเป็นงานศพที่ไหนสักที่หนึ่ง
ที่
วัด ภาพที่สองอัลบั้มที่สอง
มันมันงานของเขาที่ไหนมันเนี่ย
น่าจะเป็นวัดพระรูปหรือเปล่าคะ
เออใช่
วัดพระรูป แต่ก็ไม่รู้ใครแล้วในภาพนี้หลวงพ่อพอจะรู้จักมั้งไหมคะ
ไม่รู้มันมันมันมีที่ เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ถ้าถ้าเกี่ยวอยู่ทางวัดป่าเลยก็พอรู้
อ่าได้ได้ค่ะได้
แล้วก็ไป
งั้น
ที่ไหนก็พอรู้
เราดูแค่วัดป่าดีกว่าค่ะหลวงพ่อ นั่น อันนี้ใครอะคะ ใช่หลวงพ่อไหมหรือว่าหลวงพ่อรู้จักไหมคะ
จำไม่ได้นี่มันงานศพหรือใคร
งาน น่าจะเป็นที่วัดพระรูปใช่ไหมลูก
อ่า
อันนี้งั้นเราก็ผ่านไปเลยนะคะถ้าถ้าเป็นของวัดพระรูป
ก็ไม่มีอะไรนะมีนี่แหละมีนี่
ก็จะมีมีใช่ค่ะ นี่อันนี้ต้องมีแน่ๆเลยค่ะ อันนี้หลวงหลวงพ่อรู้จัก ไหมคะ ใช่ใช่ตามที่เขาบอกไหมคะ
ตรงไหน ก่อน มาจากวัดวัดพระรูป
วัดพระรูป
ไม่มีอะไร โอ้นานมาก เออจำไม่ได้
ตอนนั้นไปกันเยอะไหมคะ
ไม่เยอะสามสี่องค์
สมัยนั้นหลวงพ่อสมควรก็ยังอยู่วัดป่าใช่ไหมคะก็ยังไม่ได้ไปเป็นเจ้าวัด
ไม่ไม่ได้อยู่วัดป่าก็อยู่ที่นั่นแหละ
อยู่วัดพระรูป
แต่เขา อ่าเวลามีอะไรก็ถึงกัน เขามาที่
อ๋อ
วัดป่า แล้วก็มาเลยถือโอกาสไปเที่ยวกัน
ขึ้นไปบนดอยสุเทพ
เออ
นะ
ว่าจำอะไรไม่เคยได้
ปีนี้หลวงพ่อ อาอายุเท่าไหร่อะคะ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด กี่พรรษานะคะเนี่ย
นะ
กี่พรรษาอะคะ
หกสิบสอง วัดที่มันสร้างใหม่ มันมาอยู่เมื่อปี อ่า กลางเดือนสิบสอง
ประมาณปีอะไรอะคะตอนนั้น
วันที่ยี่สิบพฤศจิกา สองพันห้าร้อย ห้าร้อยสิบห้าหนึ่งสอง
ห้าร้อยสิบห้า
สองห้าหนึ่งห้า
สองห้าหนึ่งห้า
แล้วก่อนหน้านี้หลวงพ่ออยู่วัดไหนอะคะ
อยู่วัดป่า
อยู่วัดป่าก็แสดงว่าตอนที่ไปเนี่ยก็ต้องก่อนสองพันห้าร้อยสิบห้า
ป่า
จ้าจ้า
ใช่ ใช่ ก็เลย ไม่เป็นไร ก็คือในภาพก็จะมีไปประมาณสามองค์
นะ
ในภาพก็คือไปเชียงใหม่สามองค์ สามสี่องค์ก็คือ
อ่า
ก็คือประเด็นที่ไปก็คือจะเป็นไปหาดาวลูกไก่ที่สั่งทำไว้
เอ่อที่หลวงพ่อนั้นสั่งให้ไป
เอามา
ไปตาม
อ๋อ ไปตาม
แล้วตอนนี้ยังใช้
ยังใช้ลูกเดิมไหมคะ
อันเดิมอยู่ไหมคะ
นะ
ที่วัดป่ายังเป็นลูกเดิมที่หลวงพ่อไปตามไหมคะ
ดาว
ไอ้เข้าไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ เป็นแบบมาเป็นแบบดาวที่เราติดนะที่ตามโบสถ์อย่างนั้น
อ๋อ
แต่มันเป็นไม้สัก
เป็นไม้สัก
เขาเขาสั่งเป็น แบบ
แล้วแล้วได้กลับมาไหมคะครั้งนั้นอะไปตามแล้วได้กลับมาเลยหรือว่ายังไม่ได้
ก็ได้ข่าวว่าก็เขาเอามาส่งให้
เอามาส่งให้ คือตามกลับมาที่หลัง
มันอยู่อีกคราวมันไป มันเป็นแบบว่า ไปกับ อ่า
ที่หลวงท่านขยายอันนี้
แต่เมื่อจะเป็นคนขับรถอย่างนี้ มันมีอยู่คราวก็นี่แหละข่าวนี้เราตกใจนะมันแค่นั้น
หลวงพ่อไปเชียงใหม่กี่รอบอะคะตอนนั้น หรือว่าไปรอบรอบนี้แหละรอบเดียว
แต่ที่ทำไปมันก็คือ อ่า เดิมทีก็ไป กับอ่า สมุ อะไรวัดวัด สมุบุญชู
บุญชู
สมุบุญชูอยู่ วัด อ่า ไตรรัตนารามวัดจำเนียมอะ
อ่า
สมุบุญชู นั่นข่าวรถไปมีอยู่คราวนั่นแหละ
มีมีภาพท่านอยู่ในรูปมั้งไหมคะพระสมุบุญชู เอารถไป มันก็แสดงว่าหลวงพ่อไปขึ้นรถไฟไปครั้งหนึ่งแล้วก็เอารถยนต์ไปครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม เออ นี่หนึ่งมั้งเนี่ย นี่ไหม
เนี่ยเหรอคะ
อ่า
หลวงพ่อ พระสมุบุญชู
ใช่ไหม
องค์ที่ถ่ายกับพระธาตุ
เนี่ย จมูกบุญชูใช่ปะ
ใช่ใช่ไหม ไม่มีนะ
คนอ่านเขาจะมาตรงนี้
ไม่เคยนะ
แล้วตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ปะคะสสมุบุญชูอะค่ะ
นะ เออ
ยังยังอยู่ไหมคะ
ยังยังอยู่หรือมรณะแล้วคะ
โอ้ไปเสียไปนานแล้ว <laughs> นี่ไงสมุบุญชูอยู่นี่
อืม
นี่มา
แสดงว่านี่คือคนเดียวกัน
ฮะ
พระสมุบุญชูหมดเลยเพราะเขาหน้าเหมือนกัน
อืม
พระสมุบุญชู
เจ้าของรถเขาเอารถของเขาไป
อ๋อเขาเอารถไป
ต้องการอย่างเขาเนี่ยนะเขานี่แหละเขาที่เอารถไปนี่
อืมแล้วอันนี้อะคะ หลวงอาจารย์โตวัดมะนาวหวานเหรอคะ
ไม่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่แล้วแล้วเป็นใครอะคะหลวงพ่อรู้ไหมคะ
ลูกใครมัน โอ้เนี้ยนะกูจะคุณขับรถนั่นแหละ
นี่คนขับรถนี่ไม่ใช่อาจารย์โตวัดมะนาวหวาน
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่
นี่คนขับรถตรงใจ
อ่ะ อันนี้ไม่ใช่
อืม
อืมอันนี้ก็คือพระสมุบุญชูเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
สมุบุญชู
นี่อะค่ะ
ประของรถแหละเข้ารถก็เข้าไป
อืมเขาเอารถไป มาแล้วแล้วคนนี้อะค่ะ
เออนั่นแหละ
พระองค์นี้อะค่ะ
โอเค เข้าเข้ารถก็เข้าไป
อืม นี่อันนี้ต้องเป็น แล้วก็ต้องมีคนขับรถแน่เลยค่ะ
อืมอืมใช่
มีหลวงพ่อพระมาหลวงพ่อสมควรแล้วก็ปลัดสวัย
เออ
อ่าแสดงว่าคนนี้ก็คือปลัดสวัย ไม่ไม่ใช่
สมุสวัยอ่ะ
สมุสวัย แล้วก็คนขับรถ
เออ อืมนี่แหละมั้ง
ใช่ไหมคะใช่ใช่
แล้วก็
แล้ว
ก็ อะไรวะ
คืออันนี้อันนี้ก็ขับรถไปอีกรอบใช่ไหมคะอันนี้ขับรถไป
ฮะ
คนละรอบกันกับรถไฟหรือเปล่าคะหรือรอบเดียวกัน
คนละรอบกันใช่ไหม หลวงหลวงพ่อไปสองรอบก็คือไปพร้อมพระประหลัดบุญชูที่เอารถไป
อ่า
หนึ่งรอบกับขึ้นรถไฟไปหนึ่งรอบใช่ไหมคะ
โอ้นั่นก็มีเรามีเราบางนี่วันนี้ได้อยู่ไหนเมื่อกี้
ที่เชียงใหม่เหมือนกันเชียงใหม่ว่าพระธาตุพระธาตุดอย ดอยสุเทพอะค่ะที่นี่พระธาตุดอยสุเทพ มีหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อคือองค์แรก
อืม อืม
ใช่ใช่ไหมคะ ใช่ สมคิดนี่เป็นลูกของหลวงพ่อสมควรหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นน้อง
ไม่
เนี่ยคนผู้ชายคนนี้กับหลวงพ่อสมควรเขาเป็นอะไรกันนะคะเขาชื่อสมคิด เป็น
เออ
เป็นเป็นเขา
ไม่ได้เป็นอะไรนะเป็นคนขับรถนั่นไหม
อ๋อ
วัดพระรูป
หลวงพ่อดี
เจ้าวัดพระเจ้าอาวาสเนี่ยองค์ องค์ก่อน
อืม